ปัญหาฝุ่นละอองของวันนี้นะคะไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะซึ่งตัวช่วยดีๆในการกรองฝุ่นของเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้สหพานิชเราจะนำเสนอเครื่องฟอกของยี่ห้อ Electrolux นั่นเองค่ะเป็นยี่ห้อที่ว่าได้มาตรฐานในส่วนของการกรองฝุ่น PM 2.5 กลิ่นไม่พึงประสงค์หรือว่าแบคทีเรียต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันนะคะว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงบ้างค่ะ สำหรับเครื่องฟอกอากาศของ Electrolux นั้นนะคะก็ได้ออกตัวใหม่มา 2 รุ่นด้วยกันนะคะก็เป็นFlow A3 แล้วก็ Flow A4 นะคะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ Flow A3 นะคะก็จะเหมาะสำหรับห้องที่มีขนาด 22 ตารางเมตรค่ะและ Flow A4 นะคะเหมาะสำหรับห้องที่มีขนาด 50 ตารางเมตรค่ะ โดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับคุณภาพอากาศค่ะและสามารถปรับกำลังของพัดลมโดยอัตโนมัติตามสภาพอากาศอีกด้วยนะคะ ระบบควบคุมการใช้งานของตัวเครื่องทั้ง 2 รุ่นนะคะจะเป็นแบบสัมผัสทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ ตัวกรอง 5 ขั้นตอนนะคะช่วยดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะหรือว่าละอองต่างๆค่ะอีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์ในการเตือนนะคะให้เราเปลี่ยนไส้กรองอีกด้วยค่ะระบบการหมุนเวียนของทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบเกลียวค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของการหมุนเวียนของอากาศให้ทั่วถึงทั้งห้องนั่นเองค่ะสำหรับข้อแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะสำหรับตัว Flow A3 นั้นค่ะก็จะมีระดับพัดลมอยู่ที่ 3 ระดับนะคะ Flow A4 มีอยู่ 9 ระดับด้วยกันค่ะและอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันนั้นก็คือตัวล็อกสำหรับป้องกันเด็กนั่นเองตัว Flow A3 ตัวนี้จะไม่มีนะคะส่วนตัว Flow A4 นั้นจะมีในส่วนของตัวล็อกป้องกันเด็กด้วยค่ะสำหรับเครื่องฟอก Electrolux ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะเขายังมีแสง UV-C ค่ะช่วยยับยั้ง SAR-CoV2 นะคะที่เป็นสาเหตุของ Covid-19 ค่ะและยังช่วยขจัดในส่วนของเชื้อแบคทีเรียนะคะกำจัดไรฝุ่นค่ะเพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ภายในห้องของเรานะคะได้ถึง 99.99% เลยทีเดียวค่ะสำหรับราคานะคะของตัว Flow A3 ค่ะราคาอยู่ที่ 5,490 บาทนะคะส่วน Flow A4 ราคาอยู่ที่ 8,990 บาทค่ะเอาละค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสินค้านะคะสามารถเข้ามาชมสินค้าตัวจริงของเราได้ที่โชว์รูมสหพานิชสำนักงานใหญ่นะคะสอบถามกับทางพนักงานขายของเราได้เลยค่ะหรือว่าจะเป็นพนักงานเสนอขายก็ได้นะคะร้านตัวแทนหรือว่าสาขาได้ทุกสาขาเลยค่ะหรือถ้าเกิดว่าสนใจสั่งซื้อนะคะสามารถทักเข้ามาที่ Facebook สหพานิชค่ะ Line @sahapanich นะคะและเว็บไซต์ของเราค่ะ www.sahapanich.com นะคะเดี๋ยวทางเราจะวางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ